อ่านี่นะครับรุ่นที่สองนะ มา แอร์กล่องโฟมรุ่นที่สอง โดยข้างในไม่ใช้น้ำแข็งนะครับ ผมยกก่อนนี่ข้างในไม่ได้ใช้น้ำแข็งเลยนะครับ ใช้เป็นรังผึ้งเอา นี่นะครับท่อรังผึ้งแทนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำแอร์กล่องโฟมนะครับหรือพัดลมไอเย็นนะครับรุ่นสองกันรุ่นแรกที่ผมทำไปแล้วนะครับที่จะเป็นกระป๋องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็แช่น้ำแข็งก็มีหลายๆความเห็นนะที่ผมเห็นนะครับก็เกี่ยวกับจะเรื่องน้ำแข็งบางคนก็อาจจะบอกว่าอาจจะหาซื้อน้ำแข็งไม่ได้นะครับน้ำแข็งบดเนี่ยมันหาซื้อยากวันนี้ผมจะมาทำรุ่นสองนะครับโดยการใช้นี่ แผงทำความเย็นของตู้เย็นนะครับตัวนี้ แบบนี้เลย จะหาซื้อมือหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเป็นมือสองก็ได้ถ้ามือสองก็จะถูกหน่อยนะครับอย่างผมนี่ตัวนี้ผมไปซื้อมือหนึ่งมาจากในแอปช้อปปิ้งออนไลน์สีส้มนะครับตัวนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนี่ยผมจะลงรูปไว้นะครับว่าเนี่ยได้มาราคานี้จริงๆผมซื้อมาจริงๆนะครับตัวนี้ ซื้อมาว่าเพื่อมาทำให้เพื่อนๆดูนะตัวแรกนะครับที่เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ แผงรังผึ้งตัวที่สองก็เป็นพัดลมพัดลมเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราไปพิมพ์เลยในตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเราก็พิมพ์ว่าพัดลมระบายอากาศนะครับแบบเหลี่ยมก็จะเป็นอย่างเงี้ยตัวก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับถ้าเป็นของในไทยอ่ะถ้าเป็นของในไทยก็อาจจะราคาแพงนิดนึงแต่ถ้าเป็นของสั่งจากจีนนะครับก็จะราคาถูกแล้วก็เรื่องทำความเย็นนะครับรุ่นสองตัวนี้นะครับผมจะไม่ใช้น้ำแข็งแล้ววันนี้ผมจะเปลี่ยนมาใช้นะครับนี่ตัวนี้เลยแผ่นเพลเทียนะครับ อุปกรณ์เขาจะมีนี่ปั๊มปั๊มน้ำตัวเล็กแผ่นเพลเทียนะครับผมจะใช้สองแผ่น นี่แล้วก็บล็อกน้ำนะครับบล็อกน้ำแล้วก็ซิงค์ระบายความร้อน ทั้งชุดนี้นะครับก็สามารถหาซื้อในพวกตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์ได้หรือเป็นตามบ้านหม้อนะครับก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับพอวันนี้ผมจะตัดน้ำแข็งออกนะครับเพราะมีหลายๆความเห็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำแข็งอ่ะอยากให้ลองใช้น้ำน้ำมั่งน้ำเย็นมั่งหรืออะไรก็ได้ที่มันให้เย็นได้ตลอดทั้งวันนะครับผมก็เลยจะมาทำตัวนี้สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีประกอบนะครับหรือง่ายๆคือเป็น chiller เราอาจจะนึกออกนะครับ chiller ตู้ปลาที่จะทำให้น้ำเย็นนะครับตู้ไม้น้ำตู้ปลาอะไรพวกนี้จะรักษาอุณหภูมิน้ำนะครับทำให้น้ำเย็นอยู่ตลอดเวลานี่ตัวนี้ผมก็จะทำเหมือนกันสามารถดูวิธีประกอบได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้คลิปนะทำวิธีประกอบ chiller นะครับจากนี่แผ่นเพลเทียนะครับอย่างนี้ แต่วันนี้ผมจะมาทำเดี๋ยวจะทำสำเร็จรูปตัวนี้ผมจะได้ตัดนะครับวิดีโอสั้นหน่อยผมจะทำมาเป็นสำเร็จรูปเลยแต่หลักๆของเรานะครับผมจะเน้นนี่อันดับแรกเนี่ยกล่องโฟมนะครับผมก็ใช้พวกกล่องโฟมเก่านะนี่นะครับไอ้แผงกั้นอันนี้จะเห็นไปว่าเป็นของเก่าที่ผมใช้อยู่แล้วผมก็จะแผงนี่ แล้วพอดีโชคดีผมซื้อมาก็ไม่ได้วัดขนาด แต่มันลงได้พอดีเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะตัดตัวบนออกนะครับเพราะตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้คอมใช่ไหมครับใช้พวกคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ยไม่ต้องอัดน้ำยาเราไม่เกี่ยวเราจะใช้น้ำเย็นอย่างเดียวผมก็จะตัดตรงนี้ออก เนี่ยแล้วก็จะเอาแผ่นโฟมกั้นตรงนี้ทีนะครับเพื่อกันมันขยับแล้วเราก็จะเจาะรูโฟม เพื่อ ลมนะครับได้ผ่านแผงรังผึ้งอย่างนี้อย่างเดียว เราก็จะทำน้ำน้ำน้ำเย็นวิ่งนะครับวิ่งให้รอบเลยวิ่งให้รอบนะครับแล้วเราก็เป่าลมผ่านก็สร้างความเย็นนะครับโดยวันนี้ อ่าเพราะมีคนถามไปเรื่องน้ำแข็งมาผมเลยจะตัดน้ำแข็งออกนะครับได้ไม่ต้องมีปัญหากัน อ่านี่นะครับหลังจากที่เราไปตัดมานะ ผมตัดออกไปแล้ว เราก็วางไว้ ปึ๊บ วางไว้ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวก็เจาะโฟมนะครับเจาะโฟมเป็นรู รูเหลี่ยมๆเดี๋ยวก็หาโฟมอีกแผ่นหนึ่งมาประกอบด้านหลังเพื่อให้มันดันไว้นะมันได้ไม่ล้มนะ ดันไว้อย่างเงี้ยแล้วฝั่งนี้นะครับผมจะทำ โฟมด้านบนนี่ผมก็จะเจาะรู เจาะรูด้านบนให้ให้ลมมันลงได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะจะเจาะด้านล่างด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเจาะด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะครับตามสะดวกแต่ด้านบนอ่ะคือเวลามันรับรับน้ำหนักพัดลมอ่ะมันจะง่ายกว่านะมันวางไว้เฉยๆก็ได้ แต่ถ้าด้านข้างนะครับต้องเจาะยึดให้ดีเพราะน้ำหนักพัดลมมันเป็นเหล็กเนี่ยมันมันจะหนักนิดนึงเดี๋ยวสายนะครับผมก็จะมานี่ใช้สายยาง แล้วก็ต่อไว้เราจะมีข้อต่อออกยื่นไว้นะครับตลอดเลย เวลาข้างบนก็ไม่เกี่ยวกันไอ้นี่ก็จะยึดอยู่อย่างนี้ได้เลยนะครับ ลมลงฝั่งนี้ แต่ครั้งที่แล้วนะจะเห็นว่าตรงกลางผมเป็นกระป๋องกระป๋องอลูมิเนียมนะครับแล้วใช้น้ำแข็งแต่บางคนก็บอกว่ากลัวน้ำแข็งละลายนะครับวันนี้ผมเลยมาเปลี่ยนให้ใหม่นะทำเป็นนี้เลยใช้น้ำเย็นเลี้ยงเอานะครับทำปุ๊บแล้วตรงนี้ผมก็จะเจาะรูเหมือนเดิม เจาะรูให้ลมมันออกนะครับ มามาดูขั้นตอนการทำกันไปนะครับ อ่านี่นะครับนะนี่ผมเจาะรูไว้เรียบร้อยนะ เจาะรูเรียบร้อย ให้แผงรังผึ้งมันได้นะครับ แล้วเราก็ รังผึ้งลงไป แล้วก็โฟมกั้นไว้ เนี่ยนะเป็นรูอย่างเงี้ย เนี่ยแค่นี้กั้นเบียดไว้ ติดเทปนิดนึงก็ได้ อันนี้ก็มันจะไม่มีน้ำแล้วนะครับในระบบมันจะไม่มีน้ำก็เลยไม่ต้องกลัวว่าติดเทปยังไงก็ได้ให้มันยังไงมันก็ไม่รั่วนะครับไม่ต้องแน่นหนาอะไรมากก็ได้ หน้าตาอย่างเงี้ยเราก็เจาะรูออกนะครับสามรูสี่รูเลยก็ว่าไป รูออก เราก็จะใส่สายเข้าไปนะครับ ใส่สายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจาะรูกล่องโฟมนะครับให้สายมันออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วเราจะมีตัวนี้ เอาไว้ต่อสายทีนะครับเพราะถ้าเราไปต่อตายเลยมันจะปิดเปิดฝาลำบาก เราก็เลยทำมีข้อต่ออย่างนี้ เพื่อง่ายนะเพื่อสะดวก เต้น เพราะว่าเราเราจะใช้แล้วก็ต่อปั๊มเข้าไป ต่อปั๊มเข้าไปให้น้ำมันวนนะครับให้น้ำเย็นเข้าไปวนอยู่ในนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เท่ากับถ้าท่อขดไปขดมานะครับ ประมาณ ยี่สิบ รอบ ยี่สิบ รอบนะ ความกว้างอยู่ประมาณสักสามสิบสี่เซนนะครับ อ่า ยี่สิบ รอบนะครับ ก็รอบหนึ่งก็ประมาณสักสามเมตรสี่สิบ ยี่สิบ รอบก็ประมาณเจ็ดเมตรละ เจ็ดเมตร อ่ะตีคร่าวๆคือเจ็ดเมตรอ่ะ อ่ะพูดง่ายๆ อืม นี่นะครับ หลังจากที่เราได้แล้ว เสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้ ผมแปะก็เทปใส่ด้านบนนิดนึงนะ เพื่อยึดโฟม อ่ะ มันก็ไม่หลุดแล้ว เนี่ย ความก็ไม่หลุดนะครับ ความก็ไม่หลุด ก็เจาะรูตรงฝา เอาฝาครอบตรงนี้ปุ๊บมันได้สนิท พวกนี้ก็ป่องนะครับ แล้วก็ตัดมา อันนี้จะใช้ท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้นะ ให้ลมออกมาเป็นท่อนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวด้านในนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวเนี้ย ชุดกลางทำความเย็น ลมลง ลมลงเป่าผ่านฝั่งนี้ ออกมาจะเป็นลมเย็นนะครับ ก็เป่าออกไปข้างนอก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่าอุณหภูมิจะได้ขนาดไหนนะครับ จะลดสู้น้ำแข็งได้ไหมนะครับ มา เอาเพื่อนๆว่าทั้งติดทั้งเรื่องมีน้ำแข็งไหมไม่มีน้ำแข็งหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะน้ำแข็งแถวบ้านอาจจะแพง หรือแม้กระทั่งการน้ำแข็งละลายนะครับ กลัวน้ำแข็งละลายใช้ได้ไม่นาน อ่ะมาทำอย่างนี้เลย อ่าตัวนี้ใช้จ่ายไฟทำความเย็นเลยนะครับ ก็คือมันจะทำเย็นได้ตลอดเวลา อ่าพูดง่ายๆ หรืออาจจะตอนกลางคืนไม่มีเวลาไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหมครับ หาซื้อน้ำแข็งไม่ได้ตอนกลางคืน ทำอย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับ ฝาเราก็ตัดมาเรียบร้อย แล้วก็รวบสาย ปึ๊บโผล่มา นี่นะ เดี๋ยวรูเงี้ยหาก็เทปแปะก็ได้ อะไรแปะก็ได้ นี่พัดลมเราก็เจาะเรียบร้อยก็วาง วางไปเลยปึ๊บอย่างนี้ เราก็ดูทางลมให้ถูกด้วยนะครับ นี่มันจะมีเขียนนะ มันลงนี้ โอเค ตัวตัวเครื่องนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มาทำตัว เอ ทำความเย็นนะครับ ทำความเย็นถ้าละเอียดละเอียดนะครับ ผมจะทำไปอีกหนึ่งคลิปนะ ทำแยกไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้ละเอียดละเอียดเลยว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ นะเดี๋ยวผมจะยก chiller DIY มานะครับ มาลองต่อนะ แล้วมา test กันดูว่า จะได้เย็นขนาดไหนนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็น chiller DIY นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ นี่ประกอบเสร็จแล้วนะ แผ่น Peltier อะไรประกอบเสร็จหมดแล้ว ก็จะเป็นน้ำวิ่งเข้านะครับ นี่ดูดน้ำปั๊มน้ำนะครับ ดูดน้ำปุ๊บวิ่งเข้าตัวนี้สร้างความเย็น สร้างความเย็นเสร็จแล้วก็ไหลออกนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อท่ออันนี้ วิ่งให้มันวิ่งเข้าไปวนข้างในนะครับ แล้วก็จะออกมาเนี้ย แล้วก็วิ่งกลับเข้าปั๊มนะครับ จะวิ่งกลับเข้าปั๊ม อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะวนอยู่เงี้ยตลอดเวลา มันก็จะไอตัวนี้ก็จะช่วยสร้างความเย็นนะครับ ผมเลยบอกว่าคราวนี้มันจะไม่ใช้น้ำแข็ง ประมาณนี้แต่อันดับแรกนะครับเราต้องถอดก่อนเพื่อให้มันดูดน้ำนะ เพื่อช่วยให้มันดูดน้ำนะครับดูดน้ำจะเห็นแล้วว่าเต็มระบบปุ๊บน้ำจะออกเงี้ยเราค่อยมาเสียบต่ออย่างเงี้ย ในครั้งแรกนะครับในครั้งแรก คราวนี้มันก็จะวิ่งเต็มระบบ จะใช้กล่องโฟมบางคนนะครับอาจจะไม่ต้องทำอย่างผมก็ได้ไม่ต้องทำอย่างผมเป๊ะนะครับ ทำยังไงก็ได้นะให้ DIY ตามใจชอบเลยแต่ผมว่าทำ คือทำให้ดูอะคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับมีตัวสร้างความเย็น สร้างน้ำให้เย็นนะครับตัวนี้ นะกล่องตัวแผงรังผึ้งอยู่ด้านล่างนะครับน้ำนะครับวิ่งเข้าไปในแผงรังผึ้งนะครับสร้างความเย็นนะเหมือนแอร์นึกง่ายๆคือแอร์แอร์มันจะใช้น้ำยาแอร์นะครับแต่นี่โดยใช้น้ำน้ำเย็นแทนนะครับวนวนวน แล้วก็มีปั๊มตัวหนึ่ง ชุดนี้ชุดนี้จะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับโดยใช้นี่ switching นะครับตัวนี้ สิบสองโวลต์ต่อมีขั้วบวกขั้วลบและพัดลมนะครับถ้าเราจะเอาง่ายเราก็ใช้สิบสองโวลต์ก็ได้ แต่ตัวนี้พอดีผมมีของเก่าอยู่มันสองร้อยยี่สิบก็เสียบไฟบ้านได้เลยตัวนี้ แต่ถ้าใครจะเอาสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับได้ต่อชุดเดียวกันเลยอ่า switching นะครับจบนะ อย่างทั่วไปเนี่ยไฟนะครับแดงบวกดำลบนะครับไอตัวนี้ก็สิบสองโวลต์เหมือนกันทุกอย่างสิบสองโวลต์ชุดเนี้ยทุกอย่างสิบสองโวลต์ต่อไฟสิบสองโวลต์คือจบ อืมโอเคมาเดี๋ยวเราไปเอาเติมน้ำกันนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยว ทั้งหมดนะครับระบบเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาเติมน้ำกัน สามสิบเอ็ดนะครับ น้ำน้ำอุณหภูมิปกตินะเดี๋ยวเรามาต่อระบบกัน นี่นะครับไฟชุดนี้ต่อเข้า switching นะครับ สิบสองโวลต์ เราก็ทำงานเสียบปลั๊กทำงาน เนี่ยพัดลมทำงานแล้ว คราวนี้เราก็จะมา เปิดปั๊มนะครับให้ปั๊มทำงาน ได้ยินเสียงไหมบุ๊บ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  เราก็ให้โดด น้ำโดดแล้วนะครับ โดดวิ่งนะ เห็นไหมครับดูดแล้วดูดแล้ว ผมต่อแป๊บหนึ่งก่อน ผมดับตัวนี้แป๊บหนึ่งก่อน ผมลองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันพุ่งออกมา เราก็ทำอย่างนี้นะครับให้มันดูดดูดฝั่งหนึ่ง เนี่ยนะจนไม่มีอากาศนะครับ มันก็จะได้ทำงานได้เต็มที่ เนี่ยวิ่งแป๊บเดียวนะครับ เหลือยี่สิบเก้าแล้วนะ วันนี้สามสิบเอ็ด มันก็ออกมาเย็นๆนะครับเพราะตัวเนี้ยมันเย็นอยู่แล้ว ถ้ารู้สึกว่าน้ำเต็มระบบนะครับเราก็สวมเข้าไปได้เลย เราก็รัดให้แน่นนะ เราปล่อยให้ทำงานสักพักนะครับ ให้น้ำมันเย็นเต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยเปิดพัดลม อ่านี่นะครับดูอุณหภูมิในห้องตอนนี้นะครับ สามสิบสองนะครับเกือบสามสิบสามนะครับในห้องนะ โอเคเรามาวางไว้ก่อน เดี๋ยวอุณหภูมิก่อนเข้านะครับลมเข้านะ เนี่ยจับอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกเลยว่ามันเริ่มเย็นแล้ว อันนี้ก็ยังพอยกได้อยู่ ติด แป๊บนึงนะมันติด แต่ผมจะยิงให้ดู ผมจะยิงที่แผงนะ แผงยี่สิบสามนะครับ เห็นไหมเอ่ย อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆยี่สิบสามนะ ชัดมาเห็นไหมเออ โอเค จับที่แผงตอนนี้ก็รู้สึกเย็นๆแล้ว เราต้องปล่อยให้มันเย็นสักพักเลยนะครับ เพราะน้ำมันเยอะนะน้ำมันเยอะต้องใช้เวลานิดนึง หรือใครตรงนี้ขั้นตอนนี้ถ้าใครจะใช้น้ำแข็งเอามาช่วยก็ได้นะครับ ระหว่างกลางระหว่างกลางทางเราจะทำเป็นตัวนะตัวพักน้ำพักน้ำนะครับน้ำลงถ้วยถ้วยมาเนี้ยเราใส่น้ำแข็งไปแล้วก็ดูดน้ำแข็งเข้าไปมันจะยิ่งเย็นนะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนสะดวกนะแต่ถ้าใครว่าจะไม่เอาน้ำแข็งเลยก็ทำระบบเต็มอย่างเงี้ย แต่ใครจะเอาน้ำแข็งมาช่วยเสริมนะครับกลางทางเราก็ตัดออกตัดออกปุ๊บอ่าตัวออกมาก็ลงถ้วยไปลงถังพักน้ำแล้วเราก็ดูดจากถังพักน้ำแล้วถังพักน้ำนั้นเราใส่น้ำแข็งนะครับอ่าพอจะนึกออกกันไหม เหมือนถ้วยมาเนี้ยถ้วยสีเขียวผมเมื่อกี้นะครับเราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปในถ้วย น้ำก็จะดูดน้ำเย็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เย็นขึ้นเร็วๆนะครับ ใครจะไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับอันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆนะทำให้ดู เอาไปดัดแปลงเอาเลยนะครับจะแบบไหนพัดลมจะเล็กลงมาหน่อยทำเป็นตัวเล็กก็ได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่ต้องทำใหญ่ขนาดผมก็นะอันนี้ผมทำใหญ่เพื่อให้มันเห็นชัดนะครับ อ่าตอนนี้ผ่านไปห้าทีนะครับนะนะ อุณหภูมิ สามสิบสองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์พัดลม ตอนนี้จับสายรู้สึกว่าเย็นเลย พัดลมแล้ว อุณหภูมิร้อนแล้วเหลือสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ ให้เซ็นเซอร์ลอยๆโดนลม ยี่สิบเก้าจุดสี่ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับจะสู้น้ำแข็งได้ไหม แต่สำหรับถ้าหน้าร้อนๆนะครับถ้าช่วยลดอุณหภูมิได้สัก สี่ถึงห้า องศาเนี่ยแล้วเป่าออกมาผมว่าว่าก็โอเคนะ ก็รู้สึกถึงความเย็นนะครับ รู้สึกถึงความเย็นนะ มารอดูกัน ลมก็เป่าโดนเซ็นเซอร์ เหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เห็นไหมเอ่ย พัดลมนะครับถ้าใครบอกเสียงดังก็หาพัดลมตัวเล็กได้เอาให้พอเป่าพอเย็นๆนะครับเป็นไอเย็นๆออกมาก็ได้ พอดีผมไม่อยากไปซื้อใหม่นะเพราะมันมีของเก่าอยู่แล้วพวกนี้ ผมซื้อมาทำนู่นทำนี่อยู่แล้วซื้อมาหลายตัวเอามาใช้ใช้กันไปนะครับ เริ่มแรกวันนี้ประมาณตีไป สามสิบสองจุดแปด นะ สามสิบสองจุดเก้า ประมาณนี้เกือบสามสิบสามนะครับมาดูจะลดได้สักเท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณถ้ายี่สิบหกนะ ให้อยู่ประมาณยี่สิบหกอ่ะอุณหภูมิยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็โอเคนะครับเป็นลมเป่าออกมาก็รู้สึกว่ามันเป็น อ่ะเป็นลมเย็นๆน่ะไม่ถึงก็เย็นมากเหมือนตอนที่เราใช้น้ำแข็งนะครับ ก็เป็นลมเย็นๆออกมา ก็อย่างที่บอกถ้าใครจะใช้สองระบบก็ได้ระบบนี้ระบวกน้ำแข็งเข้าไปนะครับกลางทางนะ ก็อย่างเงี้ยก็จะยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่ ตัวนี้คือตัดเรื่องไอ้พวกไอ้น้ำตัดทิ้งไม่ได้เลยไอ้น้ำมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่ได้เป่าไอ้พวกน้ำแข็งโดยตรง ไอ้รุ่นแรกก็เหมือนกันก็ไม่ได้เป่าน้ำแข็งโดยตรงนะครับก็ตัดเรื่องไอ้น้ำไม่ได้เลย พอบางคนเห็นเนี่ยปุ๊บเอ้ยไอ้น้ำเยอะความชื้นสูงอะไรนะ จะห่วงเรื่องนี้กันเยอะแต่ต้องบอกก่อนผมจะทำไม่เหมือนคนอื่นเขานะ อ่าผมทำเน้นเรื่อยเลยตัดไอ้น้ำออกตัดไอ้พวกความชื้นออกนะครับ อยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ยี่สิบห้าผมก็ถือว่ารับได้นะ อาจจะเย็นไม่เท่าน้ำแข็งแต่ว่าถ้าหน้าร้อนคลายร้อนได้ไหมก็โอเคถือว่าคลายร้อนได้ แต่อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหมครับใช้เสียบไฟบ้านเอา นี่นะครับถือว่ารุ่นที่สองถือว่าโอเคอยู่นะครับรุ่นที่ไม่ใช้น้ำแข็งลดอุณหภูมิลงมาได้ประมาณสักเยอะนะลดมาแปดองศานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ